โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง K'Got นะครับ วันนี้ ก็จะมาเล่น Veres เก็บเม็ดเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ในตอนที่ ที่ที่หกแหละ ผมจำไม่ได้ เอ้ามีคนเชิญมา อยู่ในตอนที่หกนะครับ ในเกมจะเป็นไงก็ไปรอรับชมกันเลยครับ มาครับก็มาอยู่ในเกมกันละ อืม อลังการ เอ้ยซินเหรอใช่ไหมซินเรามีซิน เอ้า อะไรของมันอะ เอ้า โอ้โหซินฟาร์มสอง wave นะ ว่าจะพาซินเอาสามหลุมสักกันหน่อย มา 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 เก็บไอ้เขียวๆให้ได้สิบบาท ก็ก็เฟี้ยวก็เฟี้ยว จะพาจะพยายามพาเพื่อนไปเล่นล่างให้ได้นะ กลัวจะแบบว่าเพื่อนเล่นกลางทางอะไรอย่างงี้ มาวะ falling falling ฝั่งเขาเป็นคิวเลนป่านะ ก็ระวัง เราเรียกเอ้ยมาเล่นนี่วะแต่ผมไม่สี่นะ ฟอร์ฟอร์เรลีด้วยประเด็น เออแลกไปเลยไม่เป็นไร เราได้อยู่นะ เพราะว่าเขาเอาของ เฮ้ยเอาก่อนได้เนี่ย หากันหากัน เปิดไปหนึ่งที เฮ้ยเราเรียกเราเรียกสวนเราเรียกเขาสวนผมไม่มีอะไรเลย พากันดึงจังหวะรออยู่นะ นี่ไง เฮ้ย โอ้โหเขาเล่นจริงว่ะ อะไรแบบเนี้ยงง งง ไอคิวเลนก็ไม่ตีคืนเลยนะ อ๋อโดนผมเกี่ยวครับ โอ้โหฟอเรนไม่ลำต่อ เรียบร้อยฟอเรน อะไรวันนี้เข้าป้อมอย่างเงี้ยนี่มัน นี่มันความฮานี่หว่าฮาจัดเลยพากันได้ป้อม ตอนนี้ผมก็จะเอาเป็นเปิดตานะ อือหืออุตส่าห์กะแล้วนะมันต้องเดินมานี่ เฮ้ยเก็บแล้วเพื่อนๆเราแทงไปหนึ่งทีไม่ได้ล้ำด้วย เฮ้ยคิวเลนมา ว้าทำไมโอก็เล่นเอาก็ดึงดูเลยสิครับ ก็ไปเลยสิครับ แปลกๆนะเนี่ยฝั่งเขาเนี่ย เฮ้ยเอาได้เนี่ยคาป้อมได้นะ ไปแล้ว คาป้อมครับไปแล้ว เกมนี้จะเป็นคิวเลนนะ เอาฟอร์เคปก่อนเพราะว่า พ่อน่าจะได้ เอาฟอร์เคปก่อน เฮ้ยมีตัวอยู่ล่างนะเพิ่งตีนกเสร็จ เฮ้ยไปทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยมาทางนี้วะจอแจ๊ะ อะไรอะ มาซุ่มหมอง เราเรียกก็อยู่พุ่มหน้านะ อะไร คือเกือบโดน คือลำออกมาแล้ว ไม่มีใครมาบนนะถ้ามีผม ว่าจะเล่นอยู่ ม้วนออกมา ลองคิวเลนให้ดีครับเพราะว่าเขาหายแล้ว เอ้ยเปิดตาวิ่งเปิดตาแว้น ถ้ามีเพื่อนมาผมเล่นเล่นสุดเล่นสุดอยู่ อืมเรียบร้อย ยาวๆเลยครับเพื่อน บ้านแตกครับ ผมว่าผมต้องเอาป้อมคืนกัน เขาไม่มากันละเขาน่าจะปล่อยแล้วแหละ อือโอ้ผมลืมตีอย่างเงี้ย น่าดันพอ หลังป้อมหลังป้อมหลังป้อมพยายามมานี่เพื่อน พยายามตามมา พยายามตามมา โอ้พยายามมาช้าไปเอ๊ะนั่นแหละ วาร์ปสายด้วยผมไม่ตามหรอก มาแล้ว ไปไป เออ ตายอยู่เหมือนกัน ตีป้อมบนสิเพื่อน เออ โอ้โห แม่งตามว่ะ เออ สวย หมดเลยทีนี้ หมดเลย เกมไหนจะง่ายก็ง่ายนะครับ เกมไหนจะยากก็แบบ โอ้โห โอ้โห ต้องเล่นยังไงวะเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย อ้าว คู่หู คู่หูเนียนป้อมกันแล้วสองคนนี้ เอ้ย ผมตายอยู่เนี่ย ต้องสวน สตาร์เบิร์กตีมออกไป อย่ามายุ่ง เฮ้ย ช่วยด้วยเพื่อน อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง <laughs> ผมคิดว่าเขาจะตายก็เลยแบบจะปล่อยแล้ว เฮ้ย เกือบ เกือบเสียหลัก นี่แหละ แลกเลือดสวนครับ โอ้โห โหดจัด ก็จะเป็นมูลาต่อเลย เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ พากันบวก บวก <laughs> ก็เลย ก็เลยเอามูลาไปเลย ฟอร์เคมูลา อืม เขากดกันป้อมนะ อือฮึ อืม เล่นล่าง แต่ถ้าเลทเกมก็ อาจจะเอาเราเรื่องไม่อยู่นะ เฮ้ย โอ้ เอาเรียบร้อย โดนตัวหนึ่ง เอ้ย ผมเปิดตาก่อน ตัวอะไรมาตีหลังผมเมื่อกี้เนี่ย แบบจิ๊ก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 อะ อะไรนะ ได้ยินเสียงจิ๊ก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 อยู่ บัมบัมบัม เล่นชิวๆนะ ไม่ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเยอะแยะเลย ไม่คิดเลยเขาเป็นไรนะ นี่ไงชิวๆเอ้ยยัง ยังจะเอาชีวิตรอดอีกเหรอ ดึง <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้ว ชีวิต เปิดตาก่อน ตั้มไปทีนึง ไม่เข้า ก็ชนะ เกมนี้แบบชิวๆมากเลยนะ ผมว่า ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะเท่าไหร่ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำเลย เออ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะเล่นตำแหน่งอะไรก็มารอรับชมโอ้ได้ที่หนึ่งด้วย แปลกว่ะ กดไลค์กัน กดไลค์กดไลค์กดไลค์ ก็คือว่าเล่นดีกันทุกคนนะ สกอร์โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ <laughs> รายละเอียดก็ นี่เลย แต่รับ damage เยอะสุดนะ เอาละครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไว้วันหลังผมลงคลิปอะไรจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ